ประวัติอนิเมะนะครับ
อ่า
อนิเมะนะครับหรือแอนิเมชันมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและน่าหลงใหลมีต้นกำเนิดในญี่ปุ่นได้พัฒนาไปสู่รูปแบบความบันเทิงที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกต่อไปนี้นะครับเป็นภาพรวมโดยย่อของประวัติอนิเมะ
ครับอ่า
หนึ่งนะฮะคืออะไรฮะ
อ่ะช่วงปีแรกๆครับของอนิเมะอ่า
ก็คือ
ในพศสองพันสี่ร้อยหกสิบถึงพศสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับผม
อ่า
ภาพยนตร์อนิเมะเรื่องแรกได้แก่คาซึโอะชิชิ
คือเรื่องอะไรฮะ
หรือที่รู้จักกันในเรื่องนะ Running Picture นะครับ
Picture
Picture <laughs> อ่ะ
คือเรื่องอะไรล่ะครับ
ก็เนี่ยชื่อเรื่องไง
ก็คือเรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเกิดไม่ทัน
อ๋อ ขอบคุณมาก
อ่าเปิดตัวในพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ
พศสองพันห้าร้อยสี่
อ่าอ่า
พี่ใหญ่ลีตีกลองประชุม
ชาวบ้านก็มาชุมนุมอ่าอนิเมะในช่วงนี้ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก
อ่าอันนี้
และตะวันตกอ่ะมักใช้เทคนิคแอนิเมชันแบบคัตเตอร์เอ้ยคัตเอาท์
อ่าคัดเอา N คืออะไร
ไม่รู้ค่ะมาสู่ช่วงยุคที่สองคือยุคอะไรครับ
ยุคหลังสงครามครับ
อ่า
อ่าอันแรกบอกเป็นปีพศนะฮะแต่นี้เป็นคศเฉยเลยฮะหนึ่งเก้าสี่ห้าถึงหนึ่งเก้าหกศูนย์ฮะ
อ่า ครับผม
เอาไปแปลงเอาเอง
เอาแปลงเองพวกเราชอบแหวกแนว
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
อ่ะฮะ
การผลิตอนิเมะมีเพิ่มมากขึ้นและอุตสาหกรรมก็เริ่มทดลองรูปแบบศิลปะ
อ่า
และเทคนิคการเล่าเรื่องที่แตกต่างกัน
ครับโดย
โอซามุเทสึกะเทนโช
อ่า อ่า ไม่ใช่
หรือที่มักเรียกกันว่าเจ้าพ่อแห่งมังงะ
อ่า
ได้นำเสนอแนวทางที่สมจริงมากขึ้นในอนิเมะ
อ่าเรามาคุยถึงยุคทองกันดีกว่า
ยุคทองยุคที่สาม
อ่า อ่าคริสตศักราชครับพันเก้าร้อยหกสิบถึงพันเก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผม
ปี ยุคนี้เป็นยังไงฮะ
อ่ายุคนี้เป็นที่มีซีรีส์อนิเมะชื่อดังมากมายเช่น Astro Boy ครับเจ้าหนูปรมาณูครับ
เจ้าหนูปรมาณูฮะ
อะตอมครับ
ไอ้หนูหัวแหลมฮะ
อ่ะฮะ
อ่าอันนี้รู้จักแล้วก็
อะไรอ่ะ
Speed Racer
เออแล้วก็
แล้วก็กัชแมนกัชแมน
เจ็ด เจ็ด เกตแมน
เกตแมน
อ่าอนิเมะเริ่มได้รับความนิยมทั้งในญี่ปุ่นและต่างประเทศในช่วงนี้
ครับผม
อ่ามันผ่านไปไวมากอ่าทศวรรษที่หนึ่ง
เก้าแปดศูนย์
ใช่ถึง
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อ่า
ในช่วงเวลานี้มีการเกิดขึ้นของประเภทและประเภทย่อยต่างๆรวมถึงอนิเมะเกี่ยวกับเครื่องจักร
อ่า เช่น
เช่นอะไรฮะ
โมบิลสูทกันดั้ม
Mobile Suit นั่นเอง
ที่มีพระเอกตะโกนว่ากันดั้ม
ครับ
ครับ
อนิเมะแฟนตาซีเช่น
ดราก้อนบอล
และอนิเมะไซเบอร์พังเช่น
อ่า อ่า
อากิระ
อากิระ
คืออะไรฮะเรื่องอะไรฮะ
อากิระอากิระจะเป็นแบบอ่าเด็กที่ถูกมาถูกมาทดลอง
อ่า
อ่าจะมีมีม Baby Alone อ่าอากิระ
อ่า เอ้ย
อ่าประมาณนั้นช่างมันไปหาดูกันเองแต่ว่ามันมากเรื่องนี้เป็นแนวไซไฟ
อ่า
โลกอนาคตที่มันเถื่อน
อนิเมะ ครับผม
อ่า
อนิเมะเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น และดึงดูดผู้ชมได้กว้างขึ้น
อ่า อ่า
ในทศวรรษที่หนึ่งเก้าแปดศูนย์
อ่าอ่ายุคต่อมายุคอะไรครับ
ยุคก็คือคณะปฏิวัติของดราก้อน
ไม่ใช่การปฏิวัติการปฏิวัติของดิจิตอลอ่า
ครับ
อันนี้เราพูดถึงพศกันบ้างแล้วพศมาหลายยุคแล้วอ่ะ
อ่า อ่า เอาไปแปลกันเราเอง สองห้าสี่สาม
อ่าพศสองห้าสี่สามนะครับในขณะที่เทคโนโลยีก้าวหน้าการผลิตแอนิเมชันได้เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
อ่าจากอนิเมะอันวาด
อ๋อ
<laughs> อันวาดด้วยมือดังเดิมเออดิจิตอลนะครับคือ
นำภาพ
อ่า
วาดเอามาซ้อนกันหลายๆภาพ
อ่า
ให้มากขึ้นนะครับ
มันก็นะ
เพื่อให้มันลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษในอนิเมะอย่างนารูโตะวันพีซและเดธโน้ต
อ่า อ่าฮะ
ทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างกว้างขวาง
อ่าใช่ยุคของเซนไซยาหรือเปล่าวะ
ทั่วโลกไม่แน่ใจแต่เซนไซยาน่าจะมาก่อนในพวกนี้อีกนะ
แน่นอน
อ่า
เราแบบน่าจะยุคหน้ากากเสือ
ใช่ละ
อ่าฮะอ่ายุคต่อไปครับยุคสมัยที่หกยุคสมัยใหม่เขาเรียกยุคสมัยใหม่
ก็คือ ยุคสมัยปัจจุบันละ
อ่า
ในปี สองพันสิบ โดยมีอนิเมะต่างๆ เช่น
อ่า
Attack on Titan
อ่าพาไปพบไททัน
อ่า My Hero Academia
อ่า โรงเรียนฮีโร่ของฉัน
และ Demon Slayer
อ่าหรือชื่อไทยดาบพิฆาตกระปูครับผม
กระปูนกระสุนอสูรแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทำให้อนิเมะเข้าถึงได้ง่าย
<laughs> อสูร อ่า ง่ายมาก
ซึ่งมีส่วนทำให้อนิเมะได้รับความนิยมเป็นอย่างกว้างขวาง
อ่าเป็นวงกว้างนั่นเอง
อ่า ก็คือการเกิดขึ้นของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง
ใช่
อย่างทั่วไปเลย
อ่าฮะ
อนิเมะ
อ่าฮะ
กลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ซึ่งมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมสมัยนิยมในด้านต่างๆ
อ่าฮะ
รวมถึงภาพยนตร์เพลงแฟชั่น
อ่าฮะ อ่าฮะ
และแม้แต่วิดีโอเกม มันยังคงพัฒนาและดึงดูดผู้ชมด้วยการเล่าเรื่องที่หลากหลายสไตล์และภาพที่เป็นเอกลักษณ์
เหนื่อยไหมเนี่ยต้องพูดอย่างเงี้ยเป็นมรรคายกเนี่ยอ่ะจบไปแล้วครับขอปิดแบบละครไทยเลยแล้วกันนะครับอ่ะ
ครับผม ครับผมแปะ